แพรรี่ซัดบ้ากันไปใหญ่แล้วลัทธิกายแก้วใช้หมาแมวบูชายัญค่ะ จากกรณีมูลนิธิวอทดอกไทยแลนด์ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่ากำลังเป็นประเด็นร้อน ลัทธิกายแก้วใช้ลูกหมาลูกแมวมาบูชายัญประชาชนคนรักสัตว์แห่ส่งข่าวและโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับข้อสงสัยจริงหรือไม่ ที่บรรดาศิษยานุภานลัทธิกายแก้วตระเวนขอรับลูกหมาลูกแมวบูชายัญตามความเชื่อของลัทธิ ขอประชาชนคนรักสัตว์อย่าเพิ่งตกตระหนกใจ แต่เหตุแต่ละโพสต์ล้วนใช้ชื่อเฟซอวตารกันทั้งนั้นอย่างไรก็ตามมูลนิธิขอให้ประชาชนตระหนักและใช้วิจารณญาณในการที่จะบูชาสิ่งใดๆตามความเชื่อ ไม่ให้ผิดกฎหมายและทารุณกรรมสัตว์ ประชาชนทุกท่านใดมีเบาะแสหรือพยานหลักฐานและพยานบุคคลที่ตรวจสอบได้ รบกวนติดต่ออินบ็อกซ์ของมูลนิธิเราจะดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ ล่าสุดแพรรี่ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าวโดยได้ระบุว่าบ้ากันไปใหญ่ละเลอะเทอะเปรอะเปื้อน ยุคเสื่อมศีลธรรมที่แท้ทรูอย่าหาทำนะ การทำลายชีวิตสัตว์อื่น ถือเป็นบาปและไม่ก่อให้เกิดผลสำเร็จใดๆ ในสิ่งที่อ้อนวอนปรารถนาค่ะ การบูชายัญที่ถูกต้องในทางพระศาสนาคือ การให้ชีวิตไม่ใช่ทำลายชีวิต คือการเจริญเมตตา แบ่งปันสิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้ ไม่ใช่เซ่นสรวงบูชาอย่างที่ทำกันค่ะ